เป็นเทวดา พระนางได้หยั่งลงสู่นิทรา เพราะได้บรรทมบนพระที่อันเป็นทิพย์ ครั้งนั้น ท้าวสักกเทวราชทรงขับเกวียนถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง ไกลราวสามสิบโยชน์หรือหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตร จึงปลุกพระเทวีแล้วตรัสว่า
แม่จงลงจากเกวียนนี้ อาบน้ำในแม่น้ำจงนุ่งห่มผ้าคู่หนึ่งที่วางอยู่เหนือศีรษะนั้น จงหยิบของกินที่มีอยู่ภายในเกวียนนั้นมากินเถิด
พระเทวีทรงทำตามอย่างนั้น แล้วบรรทมต่อไปอีก ก็ลุถึงนครกาลจำปากะในเวลาเย็น ทอดพระเนตรเห็นประตู หอรบ และกำแพงพระนคร จึงตรัสถามท้าวสักกะว่า
ข้าแต่พ่อ เมืองนี้ชื่ออะไร
นครกาลจำปากะแม่
พูดอะไรพ่อ นครกาลจำปากะอยู่ห่างจากนครของพวกเราถึงหกสิบโยชน์ไม่ใช่หรือ
ถูกแล้วแม่ แต่ตารู้จักหนทางตรง
ครั้งนั้น ท้าวสักกะเทวราชให้พระเทวีลงจากเกวียนณที่ใกล้ประตูด้านทิศทักษิณตรัสบอกว่า
บ้านของตาเนี่ยอยู่ข้างหน้า แต่แม่จงเข้าไปสู่นครนี้
ตรัสดังนี้แล้ว เสด็จไปเหมือนไปข้างหน้า ได้หายตัวไปยังที่ประทับของพระองค์ ส่วนพระเทวีก็ประทับอยู่ที่ศาลาแห่งหนึ่ง ขณะนั้น มีพราหมณ์ผู้เพ่งมนต์คนหนึ่งชาวกาลจำปากะ เป็นทิศาปาโมกมานพประมาณห้าร้อยคนแวดล้อมเดินไปเพื่ออาบน้ำ แลดูมาแต่ไกล เห็นพระเทวีนั้น มีพระรูปงามยิ่งสมบูรณ์ด้วยความงามเป็นเลิศ ประทับอยู่ณศาลานั้น ด้วยอานุภาพแห่งพระมหาสัตว์ผู้บังเกิดในพระครรภ์ของพระเทวี พอเห็นเท่านั้น ก็เกิดสิเนหา ราวกับว่าเป็นน้องสาวของตน จึงให้เหล่ามานพพักอยู่ภายนอกเข้าไปในศาลาแต่ผู้เดียว พราหมณ์ถามว่า
น้องหญิง แม่เป็นชาวบ้านไหน
ข้าแต่พ่อ ข้าพเจ้าเป็นอัครมเหสีของพระอริ t ชนกราชกรุงมิถิลา
แม่มาที่นี่ทำไม
พระอริ t ชนกราชถูกพระโปลชนกปลงพระชน เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าพเจ้ากลัวภัยจึงหนีมา ด้วยคิดว่าจักรักษาครรภ์ไว้
ก็ในพระนครนี้ มีใครที่เป็นพระญาติของเธอหรือ
ไม่มีพ่อ
ถ้าเช่นนั้น เธออย่าวุ่นใจไปเลย ข้าพเจ้า อุทิศจะพราหมณ์มหาศาล เป็นอาจารย์ที่สาปาโมก ข้าพเจ้าจักตั้งเธอไว้ในที่เป็นน้องสาว ปฏิบัติดูแลเธอ เธอจงกล่าวกับข้าพเจ้าว่า ท่านเป็นพี่ชาย แล้วจับที่เท้าทั้งสองของข้าพเจ้าคร่ำครวญเถิด
พระเทวีรับคำแล้ว เปล่งเสียงดัง ทอดพระองค์ลงจับเท้าทั้งสองของพราหมณ์ ทั้งสอง ต่างก็คร่ำครวญกันอยู่ ครั้งนั้น เหล่าอันเตวาสิกได้ยินเสียงของพราหมณ์จึงพากันวิ่งเข้าไปยังศาลา ถามว่า
ท่านอาจารย์เกิดอะไรขึ้นกับท่านอาจารย์เกิดอะไรขึ้นเร็วๆพวกเราเร็วๆอาจารย์
พราหมณ์กล่าวว่า
พ่อทั้งหลาย หญิงนี้เป็นน้องสาวของฉัน พลัดพรากจากฉันไปแต่ครั้งโน้น
เหล่าอันเตวสิกกล่าวว่า
บัดนี้ท่านทั้งสองได้พบกันแล้วขออย่าได้วิตกเลย
พราหมณ์ให้นำยานที่ปกปิดมาให้พระเทวีประทับในยานนั้น กล่าวกับเหล่ามานพว่า
เจ้าทั้งหลาย จงบอกแก่นางพรามณีว่า หญิงนี้เป็นน้องสาวของเรา แล้วจงบอกนางพรามณีเพื่อทำกิจทั้งปวงแก่นาง
กล่าวชนี้แล้ว ส่งพระเทวีไปสู่เรือน ลำดับนั้น นางพรามณีให้พระนางสงสนานด้วยน้ำร้อน แล้วแต่งที่บรรทมให้บรรทม เมื่อพราหมณ์อาบน้ำแล้วก็กลับมาสู่เรือน สั่งให้เชิญพระนาง มาในเวลาบริโภคอาหาร ด้วยคำว่า
จงเชิญน้องสาวของเรามา
แล้วบริโภคร่วมกับพระนาง พราหมณ์ได้ปรนนิบัติพระนางในนิเวศของตน ไม่นานนัก พระนางก็ประสูติพระโอรส มีวรรณะดังทอง พระเทวีขนานพระนามพระโอรสเหมือนพระอัยกาว่า มหาชนกกุมาร พระกุมารนั้น ทรงเจริญวัยก็เล่นกับพวกเด็ก
เฮ้ยตามมาสิตามมาสิ ตามมาดิ
เด็กพวกใดรังแกทำให้พระกุมารขัดเคือง พระกุมารก็จับเด็กพวกนั้นให้มั่นแล้วตี
นี่แน่ นี่แน่
ความที่พระองค์มีพระกำลังมาก
นี่แน่
และด้วยความที่เป็นผู้เข้มงวดเพราะมานะ โดยที่พระองค์เกิดในตระกูลกษัตริย์ที่ไม่เจือปน ทำให้พวกเด็กเหล่านั้น ทั้งเจ็บ ทั้งกลัว จึงร้องไห้เสียงดัง
เจ็บอะไม่เล่นด้วยแล้ว
เมื่อถูกถามว่า ใครตี ก็บอกว่า
อดยิงมาตี
พระกุมารทรงคิดว่า
พวกเด็กว่าเราเป็นบุตรหญิงม่ายอยู่เนืองๆช่างเถอะเราจะถามมารดาของเรา
วันหนึ่ง พระกุมารจึงทูลถามพระมารดาว่า
ข้าแต่พระมารดาใครเป็นบิดาของฉัน
พระนางตรัสลวงพระกุมารว่า
พราหมณ์เป็นบิดาของลูก
วันรุ่งขึ้น พระกุมารตีเด็กทั้งหลาย เมื่อเด็กทั้งหลายกล่าวว่า
บุตรหญิงไม่ตี
จึงตรัสว่า
พราหมณ์เป็นบิดาของเราไม่ใช่หรือ
ครั้นพวกเด็กถามว่า
พราหมณ์เป็นอะไรกับเธอ
จึงทรงคิดว่า
เด็กเหล่านี้กล่าวว่า พราหมณ์เป็นอะไรกับเธอ มารดาของเรา ไม่บอกเหตุการณ์นี้ตามจริง ท่านไม่บอกแก่เรา ตามใจของท่าน ยกไว้เถิด เราจะให้ท่านบอกความจริงให้ได้
เมื่อพระกุมาร ดื่มน้ำนมพระมารดา จึงกัดพระถันพระมารดาไว้ตรัสว่า
ข้าแต่แม่แม่จงบอกบิดาแก่ฉันถ้าแม่ไม่บอกฉันจะกัดพระถันของแม่ให้ขาด
พระนางไม่อาจตรัสลวงพระโอรสจึงตรัสบอกว่า
พ่อเป็นโอรสของพระเจ้าอริ t มหาชนกในกรุงมิถิลา พระบิดาของพ่อถูกพระโปลชนกปลงพระชน แม่ตั้งใจรักษาตัวพ่อจึงมาสู่นครนี้ พราหมณ์นี้ตั้งแม่ไว้ในที่เป็นน้องสาวปฏิบัติดูแลแม่
ตั้งแต่นั้นมา แม้ใครว่าเป็นบุตรหญิงม่ายพระกุมารก็ไม่กริ้ว
บุตรหญิงม่ามาเล่นกับเราดิบุตรหญิงม่า บุตรหญิงม่า
ลอเล่ลอเล่
บุตรหญิงม่า
ลอเล่ลอเล่
ลอเล่บุตรหญิงม่ามาจับเราสิลอเล่ลอเล่
ลอเล่ลอเล่